สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันในวันที่2นะคะ ในวันนี้นะคะเราก็ยังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้เดิมนะคะ ในเรื่องของเศษส่วนนะคะ ซึ่งในคลิปที่2วันนี้นะคะ จะเป็นในเรื่องของเศษส่วนแท้และเศษเกินนะคะ ก่อนอื่นก่อนที่จะเริ่มเรียนนะคะ เดี๋ยวครูขอชี้แจงสักนิดหนึ่งนะคะ ตอนนี้เราเรียนในรูปแบบของการเรียนผ่านคลิปนะคะ แต่ว่าในอนาคตนะคะ เราอาจจะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการเรียนนะคะ อาจจะเป็นการสอนออนไลน์นะคะ ก็คือเราจะได้สอนกันผ่านแอปพลิเคชันนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Zoom หรือว่า Google Meet นะคะ เดี๋ยวจะทำการแจ้งให้ทราบอีกทีนะคะ เราก็จะได้มีการสอนสดกันเนาะ ในส่วนของวันนี้นะคะ เรามาเรียนกันก่อนในเรื่องของเศษส่วนแท้และเศษเกินนะคะ จุดประสงค์ในการเรียนรู้นะคะ 1 นักเรียนสามารถจำแนกได้ว่าเศษส่วนใดเป็นเศษส่วนแท้และเศษเกิน 2 นักเรียนสามารถเขียนและอ่านเศษส่วนแท้เศษเกินตามที่กำหนดให้ได้นะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะไปรู้จักความหมายของเศษส่วนแท้แล้วก็เศษเกินกันก่อนนะคะ ว่าจะมีหน้าตาเป็นยังไงกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มดูจากสถานการณ์นี้กันนะคะ ก็จะเป็นสถานการณ์เกี่ยวกับ แก้วตานะคะ แบ่งขนมเปี๊ยะให้กับทั้ง3คนนี้นะคะ ก็จะมีขุนใบบัวและต้นกล้านะคะ ซึ่งขนมเปี๊ยะเนี่ยก็จะมีลักษณะเป็นรูปวงกลมนะคะ แก้วตาเนี่ยเขาก็จะทำการแบ่งให้เป็น8ส่วน ส่วนละเท่าๆกันแบบนี้เลยนะคะ ดังนั้นส่วนที่ขุนได้ไปก็คือส่วนที่ระบายสีเขียวนะคะ ดังนั้นขุนจะได้รับไปทั้งหมดเศษ4ส่วน8ก้อนนะคะ ต่อไปนะคะ ใบบัวนะคะ ชิ้นนี้นะคะก็จะถูกแบ่งออกเป็น8ส่วน ส่วนละเท่าๆกันเช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งใบบัวเนี่ยได้รับไปทั้งหมด3ส่วนนะคะ ฉะนั้นก็จะเป็นเศษ3ส่วน8ก้อน คนสุดท้ายนะคะ ต้นกล้า ขนมเปี๊ยะก็จะทำการแบ่งเป็น8ส่วน ส่วนละเท่าๆกันเหมือนเดิมเลยนะคะ ส่วนที่ต้นกล้าได้ไปเนี่ยก็คือส่วนที่ระบายสีส้มนะคะ ก็ทั้งหมด5ส่วน ดังนั้นต้นกล้าเนี่ยได้ไปทั้งหมดเศษ5ส่วน8ก้อนนะคะ ต่อไปนะคะ ถ้าสมมติว่าครูนำจำนวนของขนมเปี๊ยะที่ขุนได้รับกับขนมเปี๊ยะที่ใบบัวได้รับนะคะ มารวมกัน ก็จะเกิดเป็นภาพนี้ขึ้นมานะคะ ก็คือเป็นการนำส่วนที่ระบายสีเขียวกับส่วนที่ระบายสีฟ้านะคะ มารวมกันนะคะ เราก็สามารถนับได้ทั้งหมด 7 ส่วนนะคะ ซึ่งอันนี้เป็นความรู้เดิมเลยนะคะ การบวกเศษส่วนนะคะ ที่ตัวส่วนทำไมกันคะ เท่ากันนะคะ ตัวส่วนเป็น 8 เท่ากันเลย เราสามารถนำตัวเศษไปบวกกันได้เลยนะคะ ก็จะกลายเป็นเศษ4ส่วน8บวกกับเศษ3ส่วน8จะได้เท่ากับเศษ7ส่วน8นะคะ ก็คือนำ4บวกกับ3ได้เลย ทีนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะ ก็คือผลบวกที่ได้นะคะ คือเศษ7ส่วน8จะเห็นว่าตัวเศษมันน้อยกว่าตัวส่วนนะคะ อันนี้ จะเข้าสู่ความหมายของเศษส่วนแท้นั่นเองนะคะ เศษส่วนแท้ให้นักเรียนจำง่ายๆเลยว่า ตัวเศษน้อยกว่าตัวส่วนนะคะ ให้มองง่ายๆก็คือตัวบนเนี่ยจะต้อง น้อยกว่าตัวล่างนะคะ อย่างในหน้าเนี้ยเศษส่วนทุกจำนวนเลยเป็นเศษส่วนแท้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเศษ4ส่วน8เศษ3ส่วน8และเศษ5ส่วน8นะคะ รวมถึงเศษ7ส่วน8ด้วยนะ ก็คือเป็นเศษส่วนแท้หมดเลยนะคะ เพราะว่ามีตัวเศษน้อยกว่าตัวส่วนนั่นเองนะคะ ทีนี้เรารู้จักหนึ่งอย่างแล้วก็คือเศษส่วนแท้ ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปรู้จักเศษส่วนเกินกันต่อค่ะ ก็จะใช้จากสถานการณ์เดิมเลยนะคะ แต่ว่าครั้งนี้นะคะ ครูจะนำจำนวนนะคะ ขนมเปี๊ยะที่ใบบัวได้รับนะคะ รวมกับขนมเปี๊ยะที่ต้นกล้าได้รับนะคะ คือคนที่2กับคนที่3นะคะ คือการนำส่วนที่ระบายสีสีฟ้ากับสีส้มนะคะ มารวมกันนะคะ ออกมาเป็นภาพนี้ ก็จะนับได้ทั้งหมด 8 ส่วนนะคะ ถ้าเราใช้การบวกเศษส่วนเหมือนเดิมเนี่ย ก็จะใช้วิธีเดิมเลยนะคะ เมื่อตัวส่วนเท่ากันเราสามารถนำตัวเศษมาบวกกันได้เลย ก็จะได้เป็นเศษ3ส่วน8บวกกับเศษ5ส่วน8ได้เท่ากับเศษ8ส่วน8นะคะ อันนี้จำได้ไหมเอ่ย ถ้าตัวเศษเท่ากับตัวส่วน จะกลายเป็นจำนวนเต็มก็คือ1นั่นเองนะคะ ตอนนี้ให้นักเรียนดูตรงเศษ8ส่วน8ก่อนนะคะ เมื่อเรานำ จำนวน2จำนวนนี้มาบวกกัน เกิดเป็นเศษ8ส่วน8ซึ่งทำให้ตัวเศษเท่ากับตัวส่วน เห็นไหมคะ ตัวบนกับตัวล่างมีค่าเท่ากัน เราจะเรียกตัวนี้ว่าเศษเกินนะคะ เราจะเรียกตัวนี้ว่าเศษเกิน ดังนั้นในหน้านี้นะคะ ก็จะมีเศษ8ส่วน8เป็นเศษเกินนะคะ ซึ่งเศษเกินเนี่ยก็จะมีทั้งหมด2กรณี อันนี้เป็นเพียงกรณีแรกนะคะ กรณีแรกคือตัวเศษเท่ากับตัวส่วน ต่อไปไปดูอีกกรณีหนึ่งนะคะ จากสถานการณ์เดิมเลยนะคะ คราวนี้ครูจะนำจำนวนขนมเปี๊ยะที่ขุน กับต้นกล้านะคะได้รับ เมื่อเรานำส่วนที่ระบายสีมารวมกันนะคะ จะเห็นว่ามันออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้เลย เห็นไหมคะ ออกมาเป็น2รูปแบบนี้ ซึ่งจริงๆแล้วส่วนก็คือเท่าเดิมก็คือ8นะคะ จริงๆแล้ว ส่วนทั้งหมดก็คือ8เหมือนเดิม แต่ มันไม่พอใช่ไหมคะ เมื่อเรานำมารวมกันเนี่ย มันจะกลายเป็น เศษ5ส่วน8บวกกับเศษ4ส่วน8จะได้เป็นเศษ9ส่วน8นั่นเองนะคะ เมื่อมันใส่ไม่พอมันก็เลยมาเพิ่มอีกรูปหนึ่งนะคะ อยู่ตรง1ส่วนตรงนี้ นะคะ เกิดอะไรขึ้นคะ มันเกินนั่นเองนะคะ อันนี้เราก็เลยจะเรียกว่าเศษเกินนะคะ ซึ่งเมื่อผลลัพธ์ที่ได้ออกมาเป็นเศษ9ส่วน8นะคะ ทำให้ตัวเศษมากกว่าตัวส่วน ทำให้ตัวเศษมากกว่าตัวส่วน คือการบวกเศษส่วนนะคะ ตัวส่วนมันก็ยังเท่าเดิมนะคะ ก็คือ8แต่ตัวเศษดันไปเกินนะคะ เมื่อตัวเศษมากกว่าตัวส่วน เราจะเรียกว่าเศษเกิน อันนี้ก็จะเป็นเศษเกินในกรณีที่2นั่นเองนะคะ ซึ่งในกรณีที่1เนี่ยคือตัวเศษกับตัวส่วนเท่ากัน ส่วนในกรณีที่2ก็คือตัวเศษมันไปมากกว่าตัวส่วนนะคะ เดี๋ยวลองไปดูสรุปกันนะคะ เพื่อให้เห็นภาพที่ชัดเจน เราก็ได้เรียนรู้กันไปเรื่องของเศษส่วนแท้นะคะ กับเศษเกิน มาดูกันในส่วนของเศษส่วนแท้กันก่อนนะคะ อันนี้ง่าย เศษส่วนแท้นะคะ ให้เรียนจำไว้เลยว่าตัวเศษมันจะน้อยกว่าตัวส่วน ก็คือตัวบนน้อยกว่าตัวล่างนั่นเองนะคะ ตัวอย่างเช่นรูปนี้นะคะ ส่วนทั้งหมดก็คือ6 ส่วนที่ระบายสีก็คือ2นะคะ ก็จะได้เป็นเศษ2ส่วน6นะคะ 2เป็นเศษ6เป็นส่วน 2น้อยกว่า6นะคะ ดังนั้นเป็นเศษส่วนแท้ เดี๋ยวจะยกตัวอย่างเศษส่วนแท้ ขึ้นมาอีกนะคะ เช่นอะไรคะ เศษ4ส่วน5นะคะ ก็เป็นเศษส่วนแท้ เศษ10ส่วน12ก็เป็นเศษส่วนแท้นะคะ ซึ่งก็จะมีมากมายเลยนะ หรือจะเป็นเศษ21ส่วน30นะคะ อันนี้ก็เศษส่วนแท้เช่นเดียวกัน ต่อไปนะคะ ไปดูเศษเกิน อย่างที่บอกว่ามันมี2กรณี ก็คือกรณีที่ตัวเศษกับตัวส่วนเท่ากัน กับกรณีที่2คือตัวเศษมากกว่าตัวส่วน เดี๋ยวไปดูตัวอย่างนะคะ จากภาพนี้ อย่างที่บอกนะคะ จริงๆแล้ว ส่วนทั้งหมดมันคือเท่าไหร่คะ ส่วนทั้งหมดมันคือรูปนี้ ก็คือมีทั้งหมด4ส่วนนั่นเองนะคะ มีทั้งหมด4ส่วน แต่ที่มันเกินมาก็คือ ส่วนนี้นะคะ อีก3ส่วนใช่ไหมคะ อีก3ดังนั้นตัวส่วนมันก็ยังเป็นเท่าเดิมคือ4ใช่ไหมคะ แต่ตัวเศษมันดันไปเป็น7นะคะ จะเห็นว่า ตัวเศษมากกว่าตัวส่วนนะคะ ถ้าตัวเศษมากกว่าตัวส่วน มันก็จะกลายเป็นเศษเกินนั่นเองนะคะ ซึ่งอย่างที่บอกว่ามันมีอีกกรณีหนึ่งก็คือตัวเศษเท่ากับตัวส่วน เช่น เศษ9ส่วน9 อันนี้ก็คือเศษเกิน หรือเศษ12ส่วน12นะคะ อันนี้ก็คือเศษเกินเช่นเดียวกันนะคะ หรือจะเป็นเศษ10ส่วน6นะคะ หรือว่าจะเป็นเศษ30ส่วน21นะคะ ก็เมื่อไรก็ตามที่ ตัวเศษ ไม่ได้น้อยกว่าตัวส่วน มันก็จะกลายเป็นเศษเกินนั่นเองนะคะ เดี๋ยว ครูจะฝากให้นักเรียนนะคะทำแบบฝึกหัดนะคะ เล่มที่2เล่มเดิมนะคะ วันนี้ให้ทำในหน้าที่3ซึ่งแบบฝึกหัดเนี่ยก็จะ เป็นรูปนะคะที่ ระบายสีให้นักเรียนตอบเป็นเศษเกินนะคะ ก็จะให้เขียนเป็นตัวเลขกับตัวหนังสือนะคะ แล้วเดี๋ยวครูจะทำตัวอย่างให้ดูสัก1ข้อนะคะ แล้วก็ฝากให้นักเรียนทำต่อ นะ อันนี้ก็เป็นแบบฝึกหัดหน้าที่3นะคะ เดี๋ยวทำตัวอย่างให้ดูสัก1ข้อนะคะ ก็เขาก็จะให้เราเขียนเป็นเศษส่วนนะคะ ตรงนี้เป็นตัวเลข แล้วก็บรรทัดที่2เนี่ยเป็นตัวหนังสือนะคะ ก็มาดูกัน ในข้อแรกนะคะ เราจะเขียนเป็นเศษส่วนได้ยังไงคะ ก็ดูก่อนว่าส่วนที่ระบายสีนะคะ มีทั้งหมดกี่ส่วน ก็คือ3นะคะ ทีนี้ ให้นักเรียนดูว่า ส่วนทั้งหมดของเขาเนี่ยเป็นเท่าไหร่ ให้เราดูแค่รูปเดียวนะคะ ดูแค่รูปเดียว ก็คือ จริงๆแล้วมันเป็น2ส่วนนะคะ ฉะนั้นมันก็จะเป็นส่วน2ข้อนี้ก็จะอ่านว่า เศษ 3 ส่วน2นะคะ ประมาณนี้ คือการที่นักเรียนจะหาตัวส่วนได้เนี่ย ให้นักเรียนดูแค่รูปเดียวนะคะ ดูแค่รูปเดียวพอ แล้วก็ส่วนที่เป็นตัวเศษนะคะ ให้นักเรียนนับทุกส่วนที่ระบายสีลงไปนะคะ โอเคไหมคะ อย่างข้อที่2เนี่ย ตัวส่วนก็จะเป็นเท่าไหร่คะ ส่วนเป็น3นะคะ แล้วก็ข้างบนตัวเศษเนี่ยเป็นเท่าไหร่ให้นักเรียนลองนับดูนะคะ เหมือนกันนะคะ ในข้อที่3 ตัวส่วนก็จะเป็น ส่วน6นะคะ ก็ไปลองทำดูนะคะ แล้วเดี๋ยวเราอาจจะได้มาเฉลยกันในวันที่เราได้ เจอกันนะคะ ในการเรียนแบบ Google Meet นะคะ ก็เดี๋ยวจะเรียนวันไหนเดี๋ยวครูจะแจ้งอีกทีหนึ่งนะคะ ก็ไปลองทำมานะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ